โครงการสถานศึกษาสีขาว โรงเรียนบ้านโสกแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโสกแดง ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการเนียนนิภาสังสีราช ตั้งอยู่ที่บ้านโสกแดง หมู่ที่ 5 ตำบลโนนพิบาล อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 11 ห้องเรียน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนจำนวน 78 คน บุคลากรจำนวน 9 คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู 5 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวกาญจนาไตรนิคม และนายเขตสรรคำแหงพล ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์แบ่งออกเป็น 5 ด้านดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านโสกแดงมีการขับเคลื่อนการทำงานในรูปแบบห้องเรียนสีขาว ประกอบด้วยนักเรียนแกนนำแบ่งเป็น 4 ฝ่าย คือ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนบ้านโสกแดงได้ดำเนินการประเมินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ตามเกณฑ์มาตรฐานตัวบ่งชี้คุณภาพห้องเรียนสีขาว ตามคู่มือแนวทางการดำเนินงานโครงการห้องเรียนสีขาว โดยห้องเรียนสีขาวที่มีระดับการปฏิบัติอยู่ในเกณฑ์ระดับดีเด่น จะได้รับเกียรติบัตรและดำเนินการมอบเกียรติบัตรอย่างต่อเนื่อง 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ โดยกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บริหารจัดการจัดสภาพแวดล้อม สอดแทรกเรื่องบุหรี่และแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่และปลอดแอลกอฮอล์ โดยดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ รวมไปถึงการมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษา 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โรงเรียนบ้านโสกแดงมีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่หลากหลาย ได้แก่ โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม โครงการครูตำรวจแด กิจกรรมวันสุนทรภู่ต้านยาเสพติด กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมการออกกำลังกายทุกวันพุธ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาระดับศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา กิจกรรมส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เช่น การทำดอกไม้ประดิษฐ์ การวาดภาพ การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ การเต้น ซึ่งได้เข้าร่วมการแข่งขัน และได้รับรางวัลชนะเลิศ To be Number One Dancercise Contest แกดำ รวมไปถึงการเต้น Cover Dance เพื่อเผยแพร่ทางช่อง YouTube ของโรงเรียน นอกจากนี้ยังได้เข้าร่วมแข่งขันภาพยนตร์สั้นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ภายใต้แนวคิด รู้คิด รู้ทัน ป้องกันยาเสพติด และได้รับรางวัลเหรียญทอง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนบ้านโสกแดง มีการดำเนินการตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล คุณครูประจำชั้นมีการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล และออกเยี่ยมบ้านนักเรียนปีการศึกษาละ 2 ครั้ง 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า โดยมีการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล ตรวจสุขภาพ ตรวจพฤติกรรมเสี่ยง และตรวจหาสารเสพติด 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบ CATAS โดยโรงเรียนบ้านโสกแดงได้ดำเนินการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ตามแบบรายงานระบบดูแลติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัด รักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ โรงเรียนบ้านโสกแดง ได้ดำเนินการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้คำปรึกษานักเรียนที่มีปัญหาด้านยาเสพติด และดำเนินการเพื่อป้องกันนักเรียนที่จะเป็นกลุ่มเสี่ยงในการติดยาเสพติด รวมไปถึงการเฝ้าระวังปัญหาความประพฤติของนักเรียน มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง 4.1 สถานศึกษามีตู้แดงเสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการสอดส่องดูแลสถานการณ์ในโรงเรียน มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ 5.1 สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย โรงเรียนบ้านโสกแดงมีการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการทำบันทึกข้อตกลงกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอแกดำ เครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนพิบาล สถานศึกษาเครือข่าย เครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ ป้องกันการแพร่ระบาดในโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ การเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชน 5.5 สถานศึกษามีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน โดยกำกับติดตามประเมินผลทุกระยะ รายงานผลต่อที่ประชุมคณะครู เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาในการดำเนินงาน ได้จัดทำสรุปรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านโสกแดง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ